สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยเนาะครับผม อู๋นำไชยกสิพามาตามแนวทางเด้อครับผม ก็เป็น มื้อหยุดเนาะครับมื้อนี้ อู๋นำไชยได้มาหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม อู๋นำไชยก็สิพยายามหาแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อครับ ก็ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอตัวเลขของปู่สามแปดเด้อครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่สามแปดเด้อครับที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอู๋นำไชยได้มาถ่ายทอด ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม ครับมื้อนี้ก็ ร้อนแหน่เนาะครับหลังจากไป หนองไปสระหลังวัดเนาะครับที่อู๋นำไชยไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ก็อย่าลืมไปเบิ่งเด้อครับคลิป ที่ผ่านมาเด้อครับอู๋นำไชยลงไปแล้วครับผม มาคลิปนี้ก็ ปู่สามแปดเลยครับผมปู่บอกว่าจะให้เทิงบนเทิงล่างเด้อครับเพิ่นบอกว่า เป็นบนล่าง อย่าเผลออย่าพลาด เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่สามแปดกันได้เลยครับ
โล
ปู่ครับอู๋นำไชยกราบนมัสการครับ
เออเจริญพร
ครับอยู่ดีมีแฮงบ่ครับปู่
เอออยู่ที่แม่งเลย
ครับร้อนบ่ล่ะปู่อยู่วัด
อ่อนอยู่เลย
ครับอยู่บ้านก็ร้อนคือกันล่ะครับปู่ฝนเซาตกแล้วเนาะครับปู่
เออ เออเจ้าตกแล้วคน
สองสามมื้อคืนหลังเนาะปู่มันเซาแล้ว
แม่นแหละ
โอ้ มัน ปู่มีหม้องเจ็บหม้องเป็นเจ็บขาอยู่บ่ครับ
ฮะ
ปู่เจ็บขาปวดแอวอยู่บ่ครับ
บ่
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ตัวนี้เนาะครับปู่ ครับ เอามื้อนี้ปู่มีแนวทางเด็ดทางดังหยังให้อู๋นำไชยเนาะครับ
โอ้ มีอยู่ละเลขกัน
ครับ
ทุกเลขล่างเดียว
ล่าง
เลขล่างเลขบนเลขล่างเลขบนมีเบิดแล้ว
เทิงบนเทิงล่างเนาะครับปู่
แม่นละ
โอ้ ก็อย่าเผลออย่าพลาดเนาะปู่ปู่เนาะ
อืม
อันงวดก่อนปู่เข้าอยู่เดะเนาะครับ
มี เผาอยู่แล้วถึงตัว
โอ้ บ่ควรพลาดเด้อครับผม ปู่สามแปด
เลข เลขเลขล่างนี่ก็ เก้านี่เก้าตัวก็ถือดีอยู่เก้าตัว
ครับปู่เลขล่างมีเก้าตัวก็ถูกดีอยู่เนาะครับ
อ่าอ่า
โอ้เอา
หลักสิบมันหลักสิบมันศูนย์ศูนย์หนึ่งสองวันนี้ก็ได้
ครับผมศูนย์หนึ่งสองคือเก่าเนาะปู่
เออบาทนี้ก็
ครับ
หลักหน่วยก็สี่ห้าหก
ครับผม
นี่บ่ผิดเลยนี่เก้าตัว
ครับเอาเดี๋ยว ให้ปู่เอา บนหรือล่างให้อู๋นำไชยก่อนครับปู่
โอ้เอาเอาล่างก้อนก็ได้นี่เฮ็ดมันเปิดเปิดก่อนเออ
เอาล่างก่อนเนาะครับผม ครับ
แต่ว่าปูปูเนี่ย หนึ่งหางวดนี่ล่าง
ล่างหนึ่งหารบ่ปู่
เออแม่ละเก้าตัวเนี่ยเอาหนึ่งหาตัวนั้นมัน
ครับผมหนึ่งหาตัวหนักๆเลยเนาะครับ
หนึ่งห้า
ครับผม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
เออเลขเก้าตัว สองตัวนี่แล้ว
ครับผมหนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะปู่
หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์ห้าศูนย์หกตัวนี้แหละ
ศูนย์ ห้า
แต่ว่าเก้าตัวเจ็ดได้มันก็เก้าตัวเด้อ
ครับผม
ลัทธิมันบ่ผิดหรอกค่าก้อนก็ ค่าก้อนก็ศูนย์หนึ่งโอ้หนึ่งสองสามค่าก้อนลัทธิมัน
ครับผม
หลักหน่วยเมื่อเก้าศูนย์หนึ่งไม่ออกที่เอ็ด
อ๋อครับปู่
อืมค่าก้อนด้วยกันลัทธิมันก็หกเจ็ดแปด
ครับ
หลักหน่วยก็ หลักหน่วยก็ศูนย์หนึ่งสองออกหกสอง
ครับผม
อืมนี่นี่คือกันออกหนึ่งหกก็ลัทธิมันก็หนึ่งหนึ่งสองสามหลักหน่วยมันก็หก หกเจ็ดแปดมันก็ออกที่หกก็คือพี่ดอก
อ๋อครับแต่ว่าล่างปู่มักหนึ่งหาเนาะปู่
หนึ่งหาตัวเดียวแล้วเน้นๆตัวร่องของหนึ่งหกเท่านั้น
โอ้ตัวรองหนึ่งหกเนาะครับ
นั่นแหละ ลัทธินี่แหละก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง
หลักสิบศูนย์หนึ่งสองดีครับปู่
แม่ละลัทธิล่างศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองเอาติดกันเล่นบ่ครับปู่ศูนย์หนึ่งสองนี่
ลัก เออลักน้อยนี่ก็ลักลักน้อยก็สี่ห้าหก
หลักหน่วยสี่ห้า หกเนาะครับ
เออมันบ่ผิดหรอก
ครับผม
<laughs> นั่นแหละมันมีจังซั่นแหละก็มันมาไปจับใจรถเบิดเก้าตัวนั่งเท้ารถนั่น
ครับผม
<laughs>
หลักสิบเนาะครับผม
ครับ ครับอัน อันแปดตัวนี่ก็มาสามตัวนี่ก็บ่ผิดเด้อโอ้เจ็ดตัวมาสามตัวนี่ก็บ่ผิดบน
ครับปู่
นี่
เอาส่วนทางบนนะครับ
แปด แปดหนึ่งสี่ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าสาม มาสามตัว
แปดหนึ่งสี่ดีครับ
เออแปดหนึ่งสี่ห้าศูนย์เก้าสามมามาสามตัว หลักร้อยหลักร้อยมันหนึ่งหนึ่งก็แปดก็พอแล้ว
ห้า ครับผม
อยู่ในนี่มันจะมาอยู่ในนี่เลยหลักหน่วยก็อยู่ในนี่
โอ้ครับผม
แต่ว่าปูปูจับนี่ มักศูนย์ไทยได้ตัวหนึ่งครับ มักศูนย์ไทย
ครับ
เก้าศูนย์ ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ปูมักว่า
ครับผม หลักหน่วยเนาะครับปู่
เนี่ย เออแม่นแหละมันเป็นหลักหน่วยเนี่ย หลักร้อยนี่บ่พลาดหรอกหลักร้อยมันก็มีสามตัวบ่ผิดจักเที่ยหลักร้อยมันแต่ว่าปูก็แปดกับหนึ่ง
ครับ แต่ว่าบนนี่แปดหนึ่งสี่เห็นบ่ครับปู่
แปด แม่นแหละแปด
ห้าเก้าสาม
แปดหนึ่งสี่ห้าศูนย์เก้าสามมาสามตัวอยู่หนึ่ง
โอ้ ห้าศูนย์เก้าสาม เนาะ
เออนี่ว่าหันคือกันมันมันมาตัวเดียวกันตัวเก่า
ครับผม
งวดว่าหัน งวดว่าหันก็สามหกเก้าศูนย์ห้าสี่แปดมันก็ออกสี่ห้าสาม
ครับผม ครับ
มันคือจะแก้ดอกอันนี้ก็ได้แต่บ่มีอยู่ในนี่บ่ถือเลขคือหลักหน่วยมันน่ะ
ครับ อันย้ำหลักร้อยให้อูนำไชกันนะครับปู่
แปดตัวเจ็ดตัวนี่ ฮะ
หลักร้อยให้อูนำไชกันนะครับปู่ย้ำ
หลักร้อยปูเอาก็หนึ่งกับแปดเท่านั้น
หนึ่งกับแปดเนาะปู่
แม่นแหละเท่านั้นแล้วก็หนึ่งกับแปด
ครับผม
หลักหน่วยนั่นเรียนหลักหน่วยมันศูนย์กับหมู่
ศูนย์กุโมงมีเก้าศูนย์กับห้าศูนย์เนาะครับปู่
นั่นล่ะมีเท่านั้นปูมักนอกนั้นอยู่หันละอยู่ในนี่แหละบ่ผิดดอก
ครับผม โอ้
อ่านี่ล่ะ
แต่ว่าหนึ่งหาล่างนี่ปู่มักคักๆล้นบ่ครับ
โอ้ยปูมักแข้งเนี่ยหนึ่งห้า
โอ้หนึ่งหาปู่มักแห้งครับผม
มัน หนึ่งห้านี่ปูมักตัวมือน่ะ
ครับ ปู่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับปู่ <laughs>
โอ้ปูมันใจหลายอยู่มัน มันมันถือว่าเศร้าเด้
โอ้มั่นใจหลายอยู่เนาะครับ มันถึกบ่เซา
ชุดชุดตัวเดียว ชุดตัวเดียวก็ได้หนึ่งหาตัวเดียวเด้อ
ครับผม
อ่าชุดมันมาคู่เดียวว่าหากันหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
คู่เดียวก็มีที่สูตรคู่เดียวก็มี
โอ้ถือคู่เดียวก็มีเนาะปู่
นั่นแหละหนึ่งหนึ่ง <laughs> สูตรคู่เดียวหนึ่งหนึ่งบัดนี้ก็สูตรคู่เดียวก็ได้หนึ่งหนึ่งอีก
ครับผม
นั่นแหละเอาไปใช้หาด้วย
ปู่บ่ฝันบ่ครับ
หนึ่ง เออหนึ่งหนึ่งหาคู่เดียวเลยเน้นๆเลย
โอ้หนึ่งหาเน้นๆเลยเนาะครับ
เออกับหนึ่งหกร่อง
ครับผมปู่ฝัน
หนึ่งหก
ปู่ฝันบ่ครับ
ปูบ่ใครนั่นดอก
อ๋อครับผม
<laughs> มีแต่เก่งเลขเก่ง
อ๋อมีแต่เลขเก่ง
แต่ว่าเลข เลขสองตัวมาตัวหนึ่งนี่ก็บ่คัดปีเสียได้หกกับเจ็ด
พาดหกกับเจ็ดท่านนี่ผิดพลาดจักเที่ยครับผม
หกกับเจ็ดบ่ผิดจักเที่ยเลขล่างน่ะ
ครับผม
อ่า
เอา
มาหนึ่งตัวอะไรเงี้ยว่าปูออกไปใส่หนึ่งหก
ครับ
นั่นแหละหนึ่งเจ็ดนี่ ยังบ่มักรูปปานใดอยู่หนึ่งเจ็ด
ครับผม
ปูมักหนึ่งหก
หนึ่งหกเนาะปู่
เออนั่นละ
ครับผมเอาอูน้ำใส่ก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับ
อ่าเอาเช็คกันละจะเล่นพรโชคดี
กราบนมัสการครับปู่
เออนั่นแหละมีแค่ละ
ครับผม
เอาพลาดดอก
เอาอูน้ำใส่ก็ได้มาตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วเด้อครับผม เป็นเลขปู่สามแปดเด้อครับ อูน้ำใส่ก็ เป็นตาม เลข บนก้อนนะครับ เป็น แปดหนึ่งห้าครับผม ส่วนเลขสองตัวห้าศูนย์กับเก้าสามเนาะครับ ส่วน หลัก ร้อยเนาะครับหนึ่งกับแปดพอครับผม หลักสิบนะครับ ศูนย์หนึ่งสองครับผมตัวเดียวเลยครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับผม สี่ห้าหก เก้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ปู่บอกว่าศูนย์ตรงมาครับผม ส่วนล่างนี่ปู่มาคักๆเลยหนึ่งหาเลยครับผมเน้นครับผม ส่วนตัวรองก็หนึ่งหกศูนย์ห้าศูนย์หกครับผม เอาสำหรับคลิปนี้งวดสองพัน สิบหก สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมสุขๆมั่นๆนำกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ